วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าตำนานผีเชียงตุง ที่เล่าสืบกันมา หรือว่าเจอประสบการณ์ผีต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือเราจะไปฟังเกี่ยวกับเรื่องผีเชียงตุงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แต่ละคนก็ไม่ว่างกันเนาะเพิ่งทำนาเสร็จนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่มี <laughs> ไม่ได้ถ่ายทำล่วงหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าคือใหม่ตั้งใจว่าจะถ่ายลงวันที่วันอะไรนะวันฮาโลวีนเนาะ ก็แต่ละคนก็ยุ่งแต่เรื่องนารีบเอาข้าวโกฝนจะตกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้พูดคุยกับที่แบบประสบการณ์ในการเจอผีหรือว่าผีเชียงตุงนะคะ มีผีอะไรบ้างแล้วก็ที่ล่ำลือกันมา แล้วก็เหมือนแบบเเป็นเป็นตำนานเรื่องผีในเชียงตุงนะคะเนาะเพราะว่าคือวันนี้นะคะใหม่ก็จะมาให้ท่านผู้ชมนะคะได้รู้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเอ่อคือต้องใช้วิจารณาในการรับชมนะคะ เพราะว่าเออใจลงวนใจลงวนจังเจอผีจังเคยเห็นผีเคยเห็นไหมจังวนโกผีนัง
ก็พี่ก็ซื้อ
โกผีก็ซื้อใจลงวนเคยเห็นแน่ผีก็ซื้อมีหรอมีที่ไหน
ไม่จริงไม่จริงไม่ไม่ติดเต้
มีเต้เต้ผีกระซื้อมีตีไหนมีขยางอ่ะมีน้องผามีตีไหน
ไม่กินยัง
มีขยางโอ้ขยางมีพี่นังซื้อผีกระซื้อกันเนาะวันนี้มาถามก็พอตามตัวเลยเนอะมามาถามกันมามาบอกนะอีกนะ <laughs> อันนี้ความเชื่อของเด็กนะคะ ที่บอกเห็นเห็นผีกระสือเนาะเชียงตุงก็เคยได้ยินเองนะคะ แต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะมีเนาะแต่ว่าต้องไปถามคนที่เคยเจอมาหรือว่าเคยพบเห็นมา เพราะว่าเออคือที่เคยเห็นก็คือเป็นพี่เคยนั่นเองนะคะ พี่เคยก็ซึ่งตอนทำนาเนาะก็ได้ไปนอนนาแบบนี้นะคะ นอนนาแล้วก็คือที่นานะคะ ก็จะติดกับป่าช้าเลยนะคะ นอนคนเดียวนะคะ คือแบบเป็นเป็นผู้ชายที่แบบใจกล้ามากเนาะนอนคนเดียวที่นาแล้วก็นอนเฝ้านาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปสอบถามพ่อกันนะคะ ว่าพ่อเคยเจอผีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เกิดมาแบบนี้เนาะอันนี้ต้องอ่าใช้วิจารณาในการรับชมนะคะ มันเป็นคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเองนะคะ คือเราก็ไม่รู้หรอกคือเขาล่ำเขาลือกันมาแบบนี้นะคะ แต่ที่จริง ๆนะคะ ผีในเชียงตุงที่คนเชียงตุงโกที่สุดนะคะ จะเป็นผีอะไรก็ต้องรอติดตามชมนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ แล้วไป ไปดูกันนะคะว่าจะมีผีอะไรในเชียงตุงบ้างนะคะไปชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาถามคุณพ่อนะคะว่าพ่อเคยเคยรู้เรื่องเรื่องเล่าเรื่องผีแบบนี้นะคะเป็นผีอะไรบ้างแบบนี้นะคะพ่อเคยเจอผีสังผองเจิมใจไหมถึงว่าเปิ่นเราอะผีสังเนี่ย
ผีปุ่งซาวนะ
ผีปุ่งซาวอ่าผีปุ่งซาวลักษณะมันคือ
อ่าปุ่งมาเหมือนหมกไผ่กันนะเรื่องเรื่องเขียวๆกันนะ
อ๋อพ่อบอกว่าเป็นเป็นสีเป็นสีสันนะคะสีเขียวสีแดงแบบพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะก็คือเป็นสีแสงสีเนาะพุ่งไปจีอัน
ปุ่งไว้ที่ไหนนะ อืมมันหมกไผ่กันนะ
อ๋อ มันบอกไพ่ไง
เออลาไปนะ
อ๋อ ก็คือพุ่งไปแบบนี้นะคะผีปุ่งซาวเนาะอันนี้คือเรื่องเล่านะคะแต่พ่อเคยบอกว่าไปนอนนาใช่ไหม
อืม
ไปนอนนาเลยเจอย่าเหมือนลาวตกย่า
อันนั้นเป็นนะพี่ปุ่งซาวอ่ะ
อ๋อพี่ปุ่งซาว
นอนนาหันกันนะ
อ๋อไปนอนที่นาก็เลยเห็นนะคะโก๊กอ่ะ
อันกูนะพี่ปุ่งซาว
<laughs> ไม่กลัวนะคะแล้วก็มีเรื่องเล่าผีอะไรอีกนะ ผีตาม้อยนะ
พี่ตะมอย
อ่าผีตาม้อยนะคะที่
ของของค่อยค่อย
ของของค่อยๆนะ
ห้องนะนะเสียงกัดเสียง
อ๋อเสียงร้องของผีเนาะก็คือผีค่อยๆพี่ตาม้อยมาหยอก
อ้าว
<laughs> อันนี้สำหรับที่เราหยอกเด็กนะ
เมื่อเถินเนี่ยเมื่อสั่งออกนั่นอันนั้นดักใหม่ไปปิ้งกับได้นะ
อ๋อถ้าไปเถินก็เถินก็คือป่าใหญ่นะคะ
เถินใหญ่นะ
อ่าเถินใหญ่ป่าใหญ่นั่นเองนะคะที่แบบ ไปลากโหลลากโหลก็คือไม้ฟืนอะไรต่างๆนะคะถ้าลากมาผิดด้านเนาะก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าลากมาผิดด้านเป็นซัง
ผมมาแล้วนะมา เอามือนะ
หยอก มาหยอกมาเอามืออ่ะ
มาเอาเอาคอนมือนะ
อ๋อมาหลอกแล้วก็มา
มาได้ค่ายตีนะว่ามันค่ายตีก็
มาเอา
เอาตายนะ
อ๋อก็คือมาหลอกมาหลอนแล้วก็ทำร้ายอะไรเราแบบนี้นะคะถ้าเราถ้าเราเจอในป่าใหญ่เนาะก็ต้องรีบหนีอ่ะนะ
ฮะ
รีบ
ได้ไปค่ายตีนะ
อ๋อต้องย้ายที่นะคะยอม
สักสักผักใส่ไว้ไตเนี่ยมันรอได้ละหมอเอา
ซับผักผักซัง
ก็คุดขมเนี่ยผักสักผักต่างเหนือก็ก็พิษนั่นน่ะ
อ๋อคนที่เฮ็ดอันหลักโบต้องปีนั่น
เออ
อ๋อคนที่ทำผิดอ่า
เอาผักผักต่างเหนือก็นอนเหนือยังยังรอดว่ะ
อ๋อมันนังเอาผักก็คือไม้ต่าง
มันพิษอ่ะนะ
ไม้ข้างบนนะคะแล้วก็เราก็แอบอยู่ข้างล่างใช่ไหมแอบอยู่ข้างล่างแบบนี้ก็ไม่รอดนะคะเดี๋ยวเราไปถามพี่เคยคนนะคะที่แบบเคยเจอผีเนาะเฮ้ย
ใช่ได้
อันก็มา
ไอ้ป้อเจอผีสั่งหยอกเรามาเลย มาเลย
เอ๊ะ
ขอถามตลอด
ป้าป้าเจอ个皮皮上有。
ฮะ
ผีสั่งหยอก
ผี นั่นว่ะ ผีหยอกไอ้เป็นผียังหู
เป็นผีสั่งผีหยอกหยอกมันซื้อจำโก้
皮有啊。
เป็นโก
ฮะกลัว
โก
ไอ้บีเคยมานอนน้ำย่ะ
อืม
นอนนาจำไปเหี่ยวมั้ยย่ะ
เออ
แล้วก็
ผีหยอกก็มันก็เป็นมันนั่งว่า เฮาไปเหมือนไปจมน้ำจมหนองจังซี่นี่เฮาหันก็เหมือนนังว่าถ้าว่าที่หันนี่ก็ มันเปียกของเหมือนหันแปลกๆไว้นั่นก็มันนั่งเป็นเออเป็นสัตว์เป็นเป็น
หัน เป็นเงาอ่ะเป็นจัง
หันเป็นสัตว์ว่าเป็นเป็นนกเป็นหนูว่าเป็นหันเงาหัน เหมือนนั่งหันที่แบบ ร้อนขนลุกนั่นน่ะที่กูนั่นก็
อ๋อหันแบบหลอนๆแบบว่าขนลุกมาแบบหน้าหน้าตาแบบผีมันจื้อยามึงหันกะ
เออ ขนลุกนั่นน่ะ นี่นี่ อ๋อ
หน้าตาเหมือนจื้อยา
อันผีนี่มันหันนะผี
หันเป็นเงาว่าไอ้สันนี่เหรอ
หันเป็นเหมือนอันเป็นนกเป็นหนูเป็นเสียงแบบว่าหยอกเขาเหมือนนั่งว่า หยอกเขาเขากูนั่นน่ะถึงมือเขาตัวเจจำมีนั่นก็
อ๋อพี่เคยบอกว่าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไปนอนนานะคะแล้วก็ไปแบบได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินแบบเอ่อเคลื่อนที่อะไรนะคะแล้วก็ไปดูแล้วก็ไม่มีนะคะไม่มีก็คือ
เออ
<laughs> ก็เลยขนลุกคิดว่าน่าจะเป็นผีหมาหยอกอะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นผีอะไรเนาะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> วันนี้ก็ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับเออมีหลายคนมากนะคะที่เจอประสบการณ์เรื่องผีต่างๆแบบนี้นะคะก็จะเป็น ผี ผีปอบนะคะผีปอบก็เคยเจอในเชียงตุงนะคะเขาบอกว่ากินไส้กินอะไรไม่รู้อะแล้วก็เล่าลือกันไปในเชียงตุงทั่วในเชียงตุงนะคะแล้วก็เขามีการป้องกันยังไงก็คือความเชื่อของคนเชียงตุงก็จะเอามะนาวนะคะมะนาวแล้วก็พริกนะคะห้อยประตูบ้านไว้นะคะ
กับกับตรงนั้น เออ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็เอาไว้ที่หิ้งพระนะคะเดี๋ยวไปชมนะคะนะคะความเชื่อของคนเชียงตุงเนาะเมื่อก่อนเขาได้ยินเสียงว่ามีผีนะคะก็มีผีปอบอะไรสักอย่างเนี่ยเล่าลือกันในเชียงตุงเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่ป้องกันได้คือ
กูบ้านนู้นนี่
มะนาวนะคะมะนาวห้อยประตูบ้านนะคะแล้วก็เอามะนาวไปไว้หิ้งพระกับพริกนะคะเอาไว้หิ้งพระเลยนะคะอันนี้ความเชื่อเนาะแล้วก็จะมีอ่าป้องกันสิ่งร้ายหรือว่าผีอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นตาแหลวนั่นเองนะคะที่เขาป้องกันผีนั่นเองเนาะตาแหลวนะ ตาแหลวเจ็ดชั้นนะคะแล้วก็ป้องกันอันตรายอ่าสิ่งชั่วร้ายแบบนี้นะคะ อันนี้ บอกเลยว่าเป็นความเชื่อของคนเชียงตุงนะคะผีที่ใหม่บอกเนาะผีปอบนะคะผีปอบที่แบบเขาล่ำลือกันนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ไม่เห็นมีเล่ากันเนาะคือมีครั้งหนึ่งที่มาอยู่ไหลไข่นะคะเขาล่ำลือว่ามีผีปอบนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเนาะได้ยินมาจากที่ไหนบ้างแบบนี้นะคะก็เขาก็จะนำมะนาวกับพริกนะคะไป ไว้หิ้งพระหรือว่าประตูบ้านแบบนี้นะคะปัจจุบันถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไว้อยู่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณาในการรับชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ หนึ่งในนั้นก็คือแม่นะคะที่เราจะต้องถามเนาะเพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเจอเคยเจอผีไหมยังเคยเจอผี
เมื่อนั้นเมื่อก่อนเมื่ออยู่ตั้งนอกนอนไปนะเด็กเจออยู่เจอผี
เจอมันซื้อผียัง
ผีหงไอ้ผีปึงชาวไอ้น่ะนะ
ผีหุง อ๋อผีหุงผีปุ๋งเศร้านะคะผีหุงก็คือตายผีตายลุงเนาะ
เออกันเขาเขานอนเขานอนนานน่ะนะกันนอนนาก็
ผีตายหุง
วู้ปุ๊บเอาคำหลังมันเขานอนน่ะคำหลังคาหลังเถียงเขานั่นได้น่ะ
หลังเถียงเขาอ่ะไม่ไปนอนนาหรอ
เออ เออมันนอนไปนานตลอดเลย
เอาตอนนี้นะคะก็ให้แม่เล่าเรื่องผีเนาะที่แบบเคยได้ยินมานะคะถึงไม่เคยเจอแล้วก็เคยได้ยินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแบบนี้นะคะแม่เล่านะเคยได้ยินผีสักมากของ
มันนั่นเป็นว่าผี
เอามาเอามาว่ะ
ผีผีโพงเนาะผีโพง
ผีโพงก็กันพันตักเป็นไตกับไตเขตก็
ผีโพงนะคะ
ออกเมื่อน่ะ มีเป็นควันอยู่เป็นควันดีๆอยู่
เป็นค้อนอยู่ อ๋อ
เอาหูหลังเนี่ยทุยทุยทุยเสาหลังเขาก็ไม่หันนะ
เสาลังซื้อ
เสาเฮิรนน่ะน่ะ
เสาเฮิรนเอาเอาจมูกนี้นะคะถูเสาบ้านแบบนี้นะคะ
ถูเสาวานไอ้ก็มันแดงแล้วก็ออกไปเสาเขตนั่นน่ะ
อ๋อ
ไปหันเขตนี่ก็จุกกินย่างมันก็แปลกกันน่ะ
แปลกดี อ๋อจะไป
ตอนนี้อืม
จะไปกินเมือกนะคะเมือกยางกบเขียดที่อยู่ในนานะคะจะไม่กินตัวเนาะ อะไรอีก
กันควันเอามือหันมือตักใส่ก็เขาตายนั่นน่ะกันเขาตักใส่เขาเขาตายนั่นน่ะ
มือตักใส่ตายมันเนี่ย
กันมาเขาหันก็ พอมาหันเขาตายเขาตักเขาตายว่ะเฮ้ยมึงไม่สั่งเนี่ยไอ้บอกเขาอายน่ะเขาตกใจอายเขาบอกมาตายนั่นน่ะ
อืม ตายเนาะ บอกมาตายอ่ะ
กันเขาตักเขาอะไรน่ะกันเขาเขาตักเขาตังนี่เขากันวัวโอน
อ๋อ เขาตาย
กันเขาตายว่ะ
อ๋อ
กันเขาตักเขาตังเขาตายว่ะเป็นเป็นคนธรรมดาน่ะนะ
อ๋อ ก็คือเป็นคนธรรมดานี่เองนะคะตกกลางคืนมาก็ไปแบบกินเมือก
ไปไปเอาลังทุย
ทุกๆวันแบบนี้นะคะ
ทุยทุยฉันเสาลังมันแดงๆให้ออกเมื่อ
เออจมูกเขาจะแดงๆสีแดงๆไว้นะคะถ้ามีคนไปทักเขาก็ทักเขาก่อนนะเขาจะตายก่อนถ้าเกิดอ่า เขาทักเราก่อนเราก็จะขวัญอ่อนเราก็จะเสียชีวิต
หลังมาผีกักมาตั้งตัวมันกันว่าเนาะ
ก่อนแบบนี้นะคะ
ฮะ
เอาอันผีกักมาตั้งตัวมันออกเมื่อเมื่อไตเขียนนี่ว่ะเอาอัน
อันนี้คือเรื่องเล่าจากผู้ใหญ่นะคะ
ผีกักอัน
กับพาย
กับพายน่ะอันเป็นเป็นเป็นหูเลยเป็นอุดูเลยเป็นหูหูเลยเอามาโปะคางเมเนี่ยก็เอาผ้าห่มใบนั่นน่ะตั้งตัวมันนั่นน่ะ
ทักพาย ทั้งตัวมัน
มันออกเมื่อนั่นกูมีมันหูน่ะ
อ๋อโก
อืม
ก็คือจะเป็นผู้ชายเนาะแล้วก็กลัวแฟนเขารู้นะคะแล้วก็ต้องเอาเอาอะไรนะมาแทนที่
อัน อันกับพายอันเป็นให้กับพายมันน่ะเป็นอู้
กักพายอันเปิดแฮดพายอะนะ
ดูดูดูนั่นน่ะเพราะนั่นเป็นเอากับพายผีกักนั่นน่ะไอ้นั่งกักนั่นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อแฮดนั่งกักที่
ผีกัก
เขาเรียกว่าพ่ายนะคะฝ้ายเนาะที่มันเป็น
กับพาย
กักพายว่ะเป็นอู้ดูได้เลยอันเป็นเอาไม้
มนมนกักพายนะคะ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
เอาไม้สอดได้ก็ให้กักอันกักเรื่องกักราวกักซึ่งอะไรนะของผีกักอ่ะ
อ๋อมันเป็นเป็นเหมือนคนไว้น่ะเนาะก็เอามาแทนที่ตัวเขานะคะโกแฟนเขารู้แบบนี้นะคะแล้วก็กลางค่ำคืนเขาถึงจะออกไปหากินนะคะตามทุ่งนาแบบนี้เนาะก็จะมีคนเจอนะคะ
เออ อืม กันว่าเขาผมมีมันหูก็ มันมันมันก็เมมหูก็ปอกมาก็เอาน้ำมันนึงเขานี่ถือนาน่ะ
อืมอ๋อล้างหน้าจมูกจมูกหายนั่นเนาะ
ถือนาแต่ได้หายน่ะ หายนั่นน่ะกันว่ามีน้ำมันนึงก็หายนั่นน่ะกันว่ามีน้ำมันนึงล้างก็เขาสั่งหมอตายนั่นน่ะ
อ๋อ อืม อ่าแม่บอกนะคะว่าถ้าเกิดเขาไปกินเอ่อไปกินเมือกเสร็จใช่ไหมกลับมาบ้านนะคะก็ถือถ้าเกิดคนที่บ้านรู้หรือว่าแฟนเขารู้แบบนี้นะคะเอาเทอะไรนะเทน้ำหม้อนึ่งเนาะเทน้ำหม้อนึ่งทิ้งไปนะคะคือหม้อนึ่งเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่เนาะเขาจะกลับมาแล้วก็เอาน้ำหม้อนึ่งนะคะล้างหน้าล้างตาของเราแบบนี้ให้จมูกแดงๆหายไปแบบนี้นะคะก็คือเหมือน
น้ำมันนึงอันนึงเข้าน่ะ
ผีกระสือเนาะที่เอาอะไรเช็ดหน้าอะไรเนี่ยเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ
กันมีก็เมมันก็ก็เมมัน
ตาย
เมก็กันใช้ใครใครมันตายก็
อ๋อ
เอาน้ำมันนึงถอกแปนน่ะกำลังได้ล่างก็ออกมาตายนั่นน่ะนะ
อ๋อ ออกมาตายอะเนาะเออก็คือถ้าไม่ถ้าไม่ได้ล้างเอ่อน้ำหม้อนึ่งนะคะก็คืออย่างเช่นว่าทางแฟนเขารู้อะไรเนี้ยเขาก็เทน้ำหม้อนึ่งทิ้งไปแล้วก็เขากลับมาแล้วไม่มีน้ำในหม้อนะคะเขาก็ตายได้แบบนี้นะคะคือจะเป็นคนลักษณะเป็นคนนะคะผีโพงเนาะจมูกเขาจะแดงๆไว้แบบนี้นะคะอันนี้คือความความเชื่อหรือว่าอ่าตำนานเล่าจาก คนเชียงตุงที่เคยพบเจอมาแล้วก็เล่าต่อกันมาแบบนี้นานมากแล้วนะคะ
กับมันนั่นนี่มันเผาลง
อ๋อ
ผังนี่เต้นน่ะจะได้ผีร้ายน่ะนะ
อ๋อ
ผ
อ๋อี
สักก็มีนั่นน่ะผีผีตายมันเน่า
ผีตายมันเน่า
เออตายมันเน่า
อืม
ยิงก็กันว่ามันเน่าก็ก็กันตายทั้งก็มันเน่าตายทั้งก็มันเน่านั่นน่ะ
อ๋อ
เออหูดูมันเน่าอะเนาะ
อืมก็คือกับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เผาเนาะเขาจะนิยมผังเอานะคะก็เลยทำให้มีผีเยอะแบบนี้นะคะ
เออ เออ กลายเป็นเสือยันน่ะ
เสือยันก็มี
ลึกออกลึกมาก็ออกมากินโบกินก้ายนั่นน่ะไหลกังไหลกังยาเนี่ยไหลกังมี
เสือยันน่ะเนาะ ในกังก็เยอะเนี่ย
มี ปากาเราไปเราไปคำน้องแขนนั่นน่ะตายมันเน่าน่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ในกังนะคะ เสือยันกินนะอ๋อเมื่อหนังตายมันเน่าแหละกลายเป็นเสือยัน
เออตายมันเน่า กลายเป็นเสือยันเหมือนมันตายมันตังเน่าน่ะก็มาพังนั่นก็ผมเน่าพังนั่นก็ผมเน่าพังนั่นก็ผมเน่าสามสี่ก็ผมเน่าก็ควัดเข้าหากันน่ะหูนี่ป่องกันน่ะ
โอ้ เนาะ อ๋อ
เออออกมาก็กลายเป็นเสือยันนี่ไปกินโมกินไก่นั่นน่ะ
ก็เป็นเสือยันเนี่ย อ๋อมันกินคนกะ
ตั้งกินคอนกินโมกินไก่
อ๋อ อ่า
ก็มีผลเอาโความันนั่นโความหากระไทยไปขุด
ไปพูด
ขุดออกมาเนี่ย
มันจะไหม
ตื้อเขาสู่โดดตัวมันไม่นี่ไม่เจอไม่ได้หัน
เขาสุดอยู่ ไม่ไม่หันเตะ
ไม่หันไม่เป็นสาว
อ๋อตอนเป็นสาวอ๋อ
กลับเป็นสาว เออขุดออกมาก็เปิดเอากองยีไปออกเรือแล้วนะกองข้อนี่
ออกเดินอยู่
ออกเรือแล้วนะ
พังหึงอ่ะ
พังอ่าสามเดือนไปมา
สามเดือนไปเนาะ
สามเดือนสามเดือนห้าเดือนนี่จ้ะ
อันนี้ อันนี้คือแม่เห็นกับตาเลยนะคะแล้วก็คือกว่าที่จะเป็นเสือยันนี่ก็คือฝังแล้วก็ไม่เน่านะคะ
ไม่ได้หันหันต่าง
ยังแบบเป็นตัวตนแล้วก็คือแต่ตายแล้วแต่ไม่เน่านะคะ แล้วก็คือจะมีอะไรนะสืบกันสืบกันเนี่ย
สิไป
สืบไปสืบไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กลายเป็นเสือยันนะคะ แล้วก็มากิน
กินโบ
มากินวัวกินควายหรือว่ากินอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ
โบกินกา หมาอย่างเขาเขาถึงวันเนี่ยก็มีโบตายจุดเลยไปเอามาหากระไทย
มหากระไทย
เขาว่าอย่างโกงนั่นน่ะว่าดูเนาะ
ครูวาเนาะก็เอาครูวาก็คือเชิญครูวาไปทำพิธีนะคะ
มาคุด เปิดเอาเอาเอาอันเรียกเรียกคนเต่ามาปักน่ะปักว่าหนึ่งยิงยิง
แล้วคนตอบปะ มึงยิงเร็ว
หนึ่งยิงอ่ะเออมีตีเนี่ยก็เนี่ยมันเอาก็พูดน่ะพอพูดนี่ขมมันนี่พอใจตั้งมียิงนี่เขาก็นั่นน่ะนุ่งยี
เขาเกินไม่ถึงว่าจื้อ
ยีปู เขาควัดหาก็นั่นน่ะ
ข้อหาเกิน
เออเขาหาก็นั่นน่ะ
อ๋อก็คือพังเป็นเป็นติดติดกันเนี่ยเนาะ
ที่ไหนก็ยันกันอยู่
ยันกันหนูอ่ะ
เออมันก็เหมือนมันขุดไปเป็นปึงน่ะนะ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนน่ะปึงมันขุดควัดอ่ะ
อ๋อ
ก็มีอยู่มันออกมากินโบกินไก่นั่นน่ะมียานเขานั่นน่ะ
อ๋อแม่บอกว่าคือเขาผังไว้เนาะฝังไว้แต่ละที่ก็คือแบบเออยันกันนิดนึงแล้วก็มันมันจะมา
เอาตัวน่ะ
มาเขาเรียกว่ามาจับกันแบบนี้เนาะมาจับก็คือมาใกล้ๆกันแล้วก็มาเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิ่นห้องมา มารวมกันเนาะ
เหมือนข้อหากันห้องกันเมื่อเอวนั่นน่ะ
อ่ามารวมกันแล้วก็
ห้องกันไปกินบ่กินไก่นั่นน่ะ
ห้องกันไปอ่ะอ๋อก็เรียกกันไปกินวัวกินควายแบบนี้นะคะแล้วมาทำพิธีจื้อ
อืมแต่เป็นจะอันนั้น ทำพิธีก็ครูบามาเมเออมาพูดออกเออ
มาพูดออก
เอาไม้ลักปักไว้ก่อนมันนึ่งดินได้ก่อนทีเนี้ยมันหนาวก่อนพูดสามขวานน่ะ
อ๋อมันหนังเอาเอาไม้อีสังนี่ปักเข้ากะเลยไม้หนึ่งกะ
คนเต่าแรก คนเต่าแรกคนเต่าเออ
คนเตาแรก เลยไม้หนึ่ง
นึ่งยิงยิง
หนึ่งยิงยิงไอ้ก็แสดงว่ามันมีเหมือนมีชีวิตอยู่นั่นน่ะเนาะ
ยิง มันมีมีชีวิตมีวิญญาณอยู่นั่นน่ะ
มีวิญญาณอยู่นั่นน่ะเนาะอ๋อ
เดี๋ยวพูด พูดก็หนาวเอากองทีก็ออกเดินตรงนั้น
อ๋อ
สามเดือนไปห้าเดือนไปนี่ใช่
ห้าเดือนกว่าเลยนะคะที่เขาผังไว้เนาะแล้วก็เอาไม้
อืม เออ นี่
สักเข้าไปแล้วก็มันก็จะมีเขาเรียกว่าขยับได้แบบนี้นะ
คู่เดียวหันตัวก็เอาปุ่นจิ้น
มันไม่มี
อ๋อคูได้หันโต๊ะกันเนาะ
เอาปุ่นนี่ หันตัวก็ยิงเตียนพอมันก็ออกเกิดมาอยู่น่ะ
อ่า อ๋อ
เดินมาก็เปิ่นลากออกมาไม่หันกับนากับตานี่
ก็ โอ้ตอนขุดออกมานี่ยังเป็นแบบร่าง
ไปเอาอัน เอามาเขียนยาก็เอาหยาดเอาคมมานี่ตัวข้าวสุด
อืม ตัวเข้าสะดุด
มันหนาวอีเจ้า
มันเน่าเนาะ
อืมก็หนาวเสื้อโคก็หนาวข้าวโมก็หนาว
ค่ะเรียวเปิดแก้มไปอ่ะเปิดเอามือให้แล้ว
ถ้าเปิดเผาเบียดเพิ่นมาไว้ของดีนะ
อ๋อ
นี่ก็
<laughs> ของดีก็คือเอาไปทำพิธีก็คือเผาทิ้งไปนะคะแล้วก็
เผาเออของดีอ่ะ เผาเออสามขอนน่ะ
ไม่มีแล้วนะคะสามขอนเดียว
มีปูโรด้วยเสียงมันดอนโรด้วยเสียงมันดอนนี่เคียวออกมาทางน่ะ
คุณหยีปู อ๋อ เขียวออกมาฮะอุ้ย
เออ เออเหมือนอันตายก็มันหนาวก็มันหนาวก็มันหนาวไปสามขอนแล้วแหละ
โอ้ ขนลุกอะ
ด้วยเสียงมันดอนนี่แปดสิบเก้าสิบไปอ่ะ
ก็สิไปอะเนาะ
อืมเคียวออกมาเหมือนเคียวร้อน
เคียวออกเคียวไงอะ
เคียวเหมือนจึงออกมาทางนั้นน่ะ
อ๋อคือเคียวก็คือฟันก็คือ ร่วงหมดเนาะ
เท่ากับเก้าสิบไปอ่ะ
เท่ายาวเนาะเก้าสิบกว่าฟันนี้ร่วงหมดแล้วก็ที่เขาไป ขุดผังแบบนี้นะคะคือไม่เน่านะคะก็คือฟันอะออกมาอีกนะคะ
พูดออกมาน่ะพูดออกมาก็เปิ่นก็เผาเผาที่ที่นั่นน่ะเปิ่นก็ใบนั่นน่ะไอ้โดนี่ผีช่างก็เปิ่นเผาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือปัจจุบันนี้
เมื่อก่อนเนี่ยอืม
ปัจจุบันนี้เขาก็แบบทำพิธีเผานะคะเผาก็คือเรื่องผีเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเขาไม่เผากันนะคะก็แบบผังไม่เน่าไม่เปื่อยอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นผีร้ายมาทำให้ผู้คน เดือดร้อนกันแบบนี้นะคะนะคะตอนนี้ก็เราได้ ให้ผู้ใหญ่นะคะที่เคยเจอมากับตัวหรือว่าเรื่องเล่าที่เล่าสู่กันมาถึงปัจจุบันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องผีต่างๆในเชียงตุงนั่นเองนะคะก็คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาในการรับชมนะคะโอเคค่ะก็คือมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ใหม่เคยไม่เคยเจอกับตัวเองนะคะแต่ว่าเคยได้ยินคือปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะอันนั้นก็คือผีเพ้อนะคะที่มีอยู่ในเชียงตุงนะคะอย่างเช่นว่าใครคือผีเพ้อเนี่ยจะเหมือนผีฟ้าที่คนไทยเคยได้ยินมาเนาะที่แบบสืบต่อกันมาแบบนี้นะคล้ายๆแบบนั้นนะคะแต่ว่านี่เขาจะเรียกว่าผีเพ้อเนาะ ก็คือจะสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ปู่ย่าตายายถ้าคนไหนมีผีเพ้อนะคะก็คือจะ รุ่นสู่รุ่นนะคะจะไม่มีวันหมดไปต้องเลี้ยงตลอดเลยนะคะบางคนนะที่เล่ากันมานะบางคนก็บอกว่าไปเห็นว่าเป็นหนอนตัวดำๆที่มีขนยุ่ยๆนะคะจะเลี้ยงไว้เยอะๆแล้วก็จะร้องแบบเช่าเศร้าเศร้าซิ่วอะไรแบบนี้บนขื่อนะคะ อันนี้คนที่มีแล้วก็เลี้ยงไว้นะคะถ้าเกิดไม่เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมาขายหน้าเราแบบนี้นะคะอย่างเช่นว่าคนที่มีเนาะเขาก็จะมาขายหน้าว่าเออคนนี้คนนั้นนะคะที่เป็นผีที่มีผีเพ้อไว้อยู่แบบนี้นะคะแล้วก็จะมาขายหน้าเขาถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวแบบนี้เนาะถ้าเกิดเขาเลี้ยงไหวอยู่แบบนี้ก็จะไม่มาขายหน้าเขาทำอะไรก็เจริญ รุ่งเรืองแล้วก็จะปลูกผลไม้อะไรก็จะลูกเยอะๆมากลูกใหญ่ๆแล้วก็ อ่าผู้หญิงไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่เป็นลูกสาวคนที่เขามีนะคะยิ่งดูยิ่งสวยยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ถ้าเกิด อ่าสมมติว่าเขาเลี้ยงไม่ไหวเนาะแล้วก็มาขายหน้าก็คือแบบใส่ร้าย เจ้าตัวที่มีแบบนี้นะคะแล้วก็ผู้คนก็จะรู้ว่าเขามีแบบนี้นะคะ ถ้ามีเสร็จเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่คนไม่มีเนาะแล้วก็เขารู้ว่าอ่าบ้านเนี้ยมีนะคะแล้วก็เขาก็จะ คือพ่อแม่ไม่ให้เป็นรองกันแบบนี้เนาะก็คือเรารู้ว่าเขามีนะคะเขามีก็คือลูกสาวเนี่ยไปชอบอ่า ผู้ชายบ้านที่เขามีแบบเนี้ย พ่อแม่จะแบบกีดกั้นกันทุกทางเลยนะคะไม่ให้แบบคบกันเลยแบบนี้นะคะอันนี้เป็นความเชื่อของคนเชียงตุงที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเขามีหรือไม่มีเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้เนาะทำแบบนี้นะคะถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วก็ไขว้หลังนะคะไขว้หลังไว้เขาจะรู้นะคะว่าเราทำอะไรกับเขาเขาจะหันมามองเราแบบนี้นะคะเราก็รู้ว่าเขามีผีเพ้อนั่นเองนะคะอันนี้จะยังยังมีอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าก็เป็นคนเรานี่แหละเนาะผีเพ้อก็จะเป็นคนเราธรรมดานี่แหละแล้วก็ ก็จะอ่าตกดึกมาก็จะไปเข้าคนที่แบบมีผมหอมเนาะผมหอมหรือว่าผม เขาเรียกว่าอะไรเออผมหอมนั่นเองไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเขาเรียกว่าผมหอมหรือเปล่านะคะ ก็ส่วนมากก็จะไปเข้าคนนู้นคนนี้ที่มีผมหอมนะคะที่แบบจิตอ่อนหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะเจอนะคะอย่างเช่นพี่รอดนะคะก็เคยเจอนะคะกลางคืนมาเนี่ยคือคือจิตอ่อนแบบนี้เนาะเขาก็กินเหล้ากับเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็ พูดไปเลยแบบนี้นะพูดไปแล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็คือแบบด่าทุกคนเลยอะไรแบบนี้นะคะคือพูดแล้วก็ขนลุกเพราะว่าพี่รอดแล้วก็ใหม่ก็เจอกับตัวเลยนะคะพี่รอดก็เลยต้องไปถม ถอนผมหอมออกนะคะแล้วก็ถอนแล้วก็ทำพิธีต่างๆเนาะแล้วก็คือเข็ดเลยเนาะว่าเจอครั้งนั้นนะคะแล้วก็เมาด้วยแบบนี้เนาะเพราะตั้งแต่นี้มาพี่รอดก็ไม่กินเหล้าอะไรเลยแล้วก็ไปสักยันต์นะคะสักยันต์แล้วก็ป้องกันนะคะแล้วก็ไปถอนให้หมอเขาเนาะให้หมอดูว่าอะไรเนี่ยไปถอนผมหอมออกจากนะคะถ้าเกิดถอนแล้วก็เขาก็ไม่มี ไม่มีสิทธิ์ที่แบบเข้าเราอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราจิตอ่อนก็มีโอกาสที่จะเข้าได้นะคะถ้าเกิดเขาจะมาเข้าเนี่ยเขาจะเป็นเงาดำๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเหยียบทับเงาดำๆนั้นนะเขาก็จะเข้าเราเลยแบบนี้นะคะสำหรับคนที่จิตอ่อนเนาะอันนี้นะคะคนที่จริงอ่ะในเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องอะไรเนี้ยในในเชียงตุงอ่ะจะมีเยอะมากเรื่องเล่าเรื่องผีแบบนี้นะคะจะมีเยอะจริงๆแล้วก็ เล่าสู่กันฟังแบบนี้มาเรื่อยๆแบบนี้นะคะโอเคนะคะใหม่บอกเลยว่าถ้าเกิดคนที่มีเนาะบางคนเขาไม่รู้เนาะเขาก็ไปแต่งงานกับคนที่เขามีแบบเนี้ยก็จะติดกันมาแบบนี้ถ้าเกิดมารู้ทีหลังก็แบบบางคนก็ถึงกับหย่าร้างกันเลยนะคะหย่าร้างไม่ว่าจะมีมีลูกหรือว่ามีอะไรด้วยกันเนาะด้วยปัญหาอะไรใหม่ก็ไม่ไม่รู้นะคะแต่เห็นเขาเล่ามาว่าเออบางคนไม่มีกับคนที่มีแบบเนี้ยมาแต่งงานกันนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเออเขามีหรือไม่มีแบบแบบนี้นะคะแล้วก็มารู้ทีหลังแบบนี้นะคะถึงกับต้องหย่าร้างกันเลยไม่ว่าจะมีลูกหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องหย่าร้างกันไปในที่สุดนะคะรู้ว่ามีแบบนี้ถ้าเกิดมีแล้วก็คือแบบเขาจะสืบทอดต่อลูกหลานต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงผีเพ้อเนี้ยเลี้ยงไว้ตลอดเลยถึงลูกถึงหลานสืบกันต่อไปเรื่อยๆไม่มีวัน หมดไปแบบนี้นะคะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะที่เขาเล่าหรือแล้วก็ เล่าสู่กันแบบนี้นะคะคืออันนี้ใหม่ก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> คือใหม่ก็พยายามที่จะสอบถามผู้ใหญ่ว่าหน้าตาเป็นยังไงแบบนี้เขาก็บอกเป็นคนธรรมดาแล้วก็คือเขาเลี้ยงไว้แบบนี้นั่นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถความคิดเห็นใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่ เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ